การผจญภัยของสีสันมหัศจรรย์ ในเมืองที่เคยสดใสตอนนี้ ทุกอย่างกลับกลายเป็นสีเทา เด็กหญิงชื่อ ฟ้า และเด็กชายชื่อเมฆ นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความเบื่อหน่าย ฉันคิดถึงสีสันจังเลย ฟ้าพูดเบาๆเมฆพยักหน้าเห็นด้วยโลกที่ไม่มีสีช่างน่าเศร้าเหลือเกิน ทันใดนั้น ทั้งสองก็สังเกตเห็นกล่องไม้เก่าๆ ใบหนึ่งใต้เตียง เมื่อเปิดออกพวกเขาก็พบกับพู่กันด้ามหนึ่งที่ส่องประกายเรืองรอง ทันใดนั้นพู่กันก็ลอยขึ้นมา และพูดว่า สวัสดี ฉันคือพู่กันวิเศษ ฉันจะช่วยพวกเธอนำสีสันกลับคืนมาเอง สิ่งแรกที่ต้องรู้จักคือ สีแท้ ฮิว ซึ่งก็คือเนื้อสีบริสุทธิ์เลยล่ะ พู่กันวิเศษอธิบาย ลองใช้สีแดงแท้ๆ ระบายดอกไม้ดอกนั้นดูสิ ฟ้าจับพู่กันอย่างเบามือ และแตะลงบนดอกไม้สีเทาเบาๆ ยอดเยี่ยม ต่อไปคือ tint คือการนำสีแท้มาผสมกับสีขาว เพื่อให้สีอ่อนลงและสว่างขึ้น พู่กันพูดต่อ เมฆ ลองสร้างท้องฟ้ายามเช้าที่สดใส ด้วยการเติมสีขาวลงในสีฟ้าสิ ทีนี้มาลองเฉดเฉดกันบ้าง พู่กันวิเศษกล่าว คือการเติมสีดำลงไปเพื่อให้สีเข้มขึ้น และดูลึกลับ เรามาสร้างป่าลึกกันเถอะ ฟ้าและเมฆช่วยกันเติมสีดำลงในสีเขียว ทำให้ต้นไม้มีเงาและดูน่าเกรงขาม ต่อไปคือ โทน โทน คือการเติมสีเทาลงไป ทำให้สีดูนุ่มนวลและสงบลง พู่กันอธิบาย ลองสร้างภูเขาที่อยู่ไกลๆ ด้วยการเติมสีเทาลงในสีน้ำเงินดูสิ มันจะทำให้ดูสงบและสบายตา สุดท้ายคือ การไล่ระดับสี gradient พู่กันวิเศษพูดอย่างตื่นเต้น คือการทำให้สีหนึ่งค่อยๆ เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งอย่างนุ่มนวล เรามาสร้างท้องฟ้ายามเย็นที่สวยงาม ด้วยการไล่สีจากสีเหลืองไปส้มและแดงกันเถอะ พู่กันวิเศษสอนว่า โทนสีต่างๆ สามารถสร้างอารมณ์ได้ สีสว่างสว่าง tint ให้ความรู้สึกมีความสุขสีเข้มๆ เฉดให้ความรู้สึกลึกลับ หรือเศร้าส่วนสีหม่นๆ โทน ให้ความรู้สึกสงบ ด้วยความรู้ใหม่ทั้งหมด ฟ้าและเมฆจึงช่วยกันนำสีสันกลับคืนสู่โลกของพวกเขา พวกเขาใช้ทั้งสีแท้ tint เฉดโทน และการไล่ระดับสี เพื่อระบายทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในที่สุดโลกของพวกเขาก็กลับมาสดใสและเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอีกครั้ง ฟ้าและเมฆกอดพู่กันวิเศษไว้แน่น ขอบคุณนะ ตอนนี้พวกเราเข้าใจพลังของสีสันแล้ว พวกเขากลายเป็นผู้พิทักษ์สีสันของเมืองตลอดไป